สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพี่รุ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะลุงชิน
ตเออรายการสยามปันสุขหัวใจพร้อมให้และแบ่งปัน
หัวใจพร้อมให้และแบ่งปันและไม่ลืมรู้
และไม่ลืมรู้รักสามัคคี
รักสามัคคี
พี่รุต
ฮะ
ขอลากิจสามวัน <laughs> ลากิจสามวันครับ
จะไปไหนลุงชิน
จะไปธรรมะข้างถนนไหว้พระเก้าวัดกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตหลวงพ่อไพลิน
ไปไหว้พระเก้าวัด
ใช่
ก็ไปมาแล้วไงลุงชิน
ไปมาแล้วแต่หลวงพ่ออนุญาตว่าถ้าใครไปแล้วก็ให้ไปอีกได้หลาย
เดี๋ยวจะฟ้องหลวงพ่อ
ๆครั้งด้วยเออจริงจริงจริงเรื่องจริงหลวงพ่อบอกหลวงพ่อบอกหลวงพ่อบอกอย่างนั้นเออพี่รุต
อะ หลวงพ่อบอกเหรอ เออ ก็ไปดิ
ไหนๆจะไปแล้ว
ฮะ
ขอ เบิกเงินค่าล่วงเวลาก่อนสามวัน
ลุงชิน
<laughs> จ๋า
ธรรมะข้างถนนไหว้พระเก้าวัดเขาไปฟรี
เฮ้ย ค่าอาหารค่าอาหาร
ไม่เสียเงิน ฟรีมีอาหารเลี้ยง
ค่าที่พักค่าที่พัก
ค่าที่พักก็ฟรี
เฮ้ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายจะกินนี่โน่นกินนี่นี่
ฟรีหมดมีแจกตลอดทาง
เหรอ
โอ้
โอ้รู้ทันเลยเบิกล่วงหน้าสามวันไม่ได้เลยไม่เป็นไรพี่นุชงั้นเดี๋ยวพอไปถึงนะไหว้พระเก้าวัดก่อนปฏิบัติธรรมจะโทรเลขมาหานะพี่นุชนะไปก่อนนะ
โอ้ยลุงชินเกิดยุคไหนเนี่ยโทรเลขมาหาเขามีแต่จดหมายปิดผนึก หูยลุงชินนี่ไม่ไหวเลย
ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน วันนี้หลวงพ่อมี เรื่องพิเศษนะมา บอกเล่าพวกเรา ซึ่ง หลวงพ่อเชื่อว่าหลายคน คงจะสนใจ และอยากจะ เข้าร่วมกิจกรรมกับหลวงพ่อ หลวงพ่อเริ่มต้น ด้วยคำว่าไหว้พระเก้าวัดนะ ชีวิตของคน คงมีไม่มากนักนะที่เราจะได้มีโอกาสไป ไหว้พระถึงเก้าวัดใน ในวาระเดียว หรือวันเดียว ซึ่งเราก็ถือว่า เป็นบุญใหญ่ แต่หลวงพ่อก็ อยากให้เราไม่ใช่แค่ไหว้พระนะ ไปสวดมนต์กันด้วย และไปกันหลายๆคน เมื่อเราไปไหว้พระ เราก็ควรจะ สวดมนต์ จากวัดหนึ่งไปวัดหนึ่ง อีกวัดหนึ่งไปวัดหนึ่งถึงเก้าวัดเนี่ย ก็แปลว่าเราก็ได้ทั้งไหว้พระและสวดมนต์ทั้งเก้าวัดเนี่ย ก็ถือว่าเป็น มงคลแก่ชีวิตของพวกเรา ได้สะสมบุญบารมีให้กับตัวเอง หลวงพ่อขอย้อนกลับไป เรื่องการไหว้พระเก้าวัดก็เป็นโครงการ ที่หลวงพ่อจะเริ่มต้น ทำ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไป เราเริ่มต้นด้วยการ เชิญชวนญาติโยม ตาม หมู่บ้านต่างๆ หลวงพ่อไปโปรดญาติโยมมาก็น่าจะเป็น หลายร้อยหมู่บ้านแล้วนะ บางหมู่บ้านนั้นก็ได้ไปสวดมนต์ ที่เรียกว่าโครงการ ธรรมะข้างถนนนะ ส่วนโครงการใหม่ที่ หลวงพ่ออยากให้ญาติโยมได้มีโอกาส ได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เก้าวัด ก็จะ เริ่มต้น ตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นไป วิธีการก็คือ จะมีรถ บัสขนาดใหญ่ ซึ่งรถบัสนี้ก็ได้รับความเมตตาจากวัดสังฆทาน พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อไพลิน ญาติโยม ที่อยู่แถวแถวนนทบุรีหรือกรุงเทพก็น่าจะ รู้จักคุ้นเคยและเคยไปวัด วัดสังฆทานที่เป็นวัดปฏิบัติ รถบัสขนาดใหญ่สามคันอย่างน้อยก็ น่าจะ มีที่นั่งให้คนประมาณสักร้อยคน หรืออาจจะมากกว่านั้น ญาติโยมที่อยู่ตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยรถก็จะไป รับที่หมู่บ้าน ตอนเช้าวันเสาร์ เช้าวันเสาร์เราขึ้นรถกัน หมู่บ้านแถวแถวนนทบุรีก็ดีแถวรังสิต ปทุมธานีพวกนี้ก็จะโอกาสก็จะได้ไปก่อนนะ เพราะแถวนั้นหลวงพ่อก็จะ ไปโปรดญาติโยมสวดมนต์กัน อยู่ทุกๆวันศุกร์อยู่แล้วนะ แต่จะไปหมู่บ้านไหนจะไปก็ต้องประสานงานกัน จัดคิวกัน แล้วเดินทางออกจาก กรุงเทพนะหรือนนทบุรีหรือปทุมธานีก็แล้วแต่ เช้าหน่อย
อาทำไมธรรมะข้างถนนไหว้พระเก้าวัดก็เคยไปกันแล้วเนี่ยเอ้าอยากจะไปกันอีกเหรอเอ้าได้เลยคราวนี้ลุงชินก็จะพาไปไหว้พระใหม่ซ้ำย้ำวัดที่ยังไม่เคยพาไปนะวัดที่ยังไม่เคยพาไป วัดแรกที่จะพาไปก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองล่ะครับ วัดนี้เป็นวัดที่มีเจดีย์โบราณที่สูงที่สุดในบริเวณเมืองเก่า วัดนี้เป็นวัดที่สร้างสมัยอยุธยาเป็นราชธานีใครมาอยุธยาก็ต้องมาวัดนี้เป็นโบราณสถานที่มีความสมบูรณ์ พระพุทธรูปก็องค์ใหญ่มาไหว้มาขอพรกันแม่ดีจริงๆเลยครับขึ้นลงบันไดของเจดีย์ก็ได้ออกกำลังกายช่วงเช้าชิวๆยังไหวยังไหว <laughs> เต็มที่ไปเลย วัดต่อมาก็คือวัดโลกยสุทธาราม ลุงชินพามาไหว้พระนอน วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับจุดเด่นของวัดนี้ก็คือมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอยุธยาและประดิษฐานอยู่กลางแจ้งก่ออิฐถือปูนมีความยาว สี่สิบสอง เมตรและสูง แปด เมตร สันนิษฐานว่าได้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางราวพุทธศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มาถึงปีนี้ เอ้ยกี่ปีแล้วล่ะบวกลบบวกลบกันให้ลุงชินหน่อยเอ้ยลุงชินไม่มีกระดาษคิดเลขก็ไม่ทันแล้วโอ้ยบวกลบไม่หน่อยงงงงงงกี่ปีแล้วเนี่ย วัดต่อมานั้นอยู่ใกล้ๆไม่ไกลกันจากวัดที่ผ่านมาครับนั่นก็คือวัดตึก เป็นวัดโบราณสร้างขึ้นสมัยอยุธยาหรือกรุงศรีอยุธยานั่นเองล่ะครับซึ่งมีเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาว่าเป็นพระอารามของสมเด็จพระสันเพชรที่แปด หรือพระเจ้าเสือซึ่งมีเหตุการณ์ที่หลายคนได้เรียนเกี่ยวกับความดีความรับผิดชอบในหน้าที่การรักษากฎระเบียบด้วยชีวิต ลุงชินถามหน่อย เรื่องอะไรอ่ะลุงชินเรื่องอะไรอ่ะที่บอกรักษากฎระเบียบอ่ะ ก็เรื่องพระเจ้าเสือกับพันท้ายนรสิงห์นายท้ายเรือพระที่นั่งที่ทำเรือพระที่นั่งเสียหายนะสิ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละเข้าใจละเรื่องพันท้ายนรสิงห์นั่นเอง อ๋อน่ะ คือรู้ใช่ไหม ก็เพิ่งรู้นี่แหละก็เพิ่งรู้ตอนลุงชินเล่านี่แหละ เรื่องพันท้ายนรสิงห์ถามจริงๆไม่รู้ พุทโธธัมโมสังโฆ ต่อมาก็วัดกษัตริย์ตาธิราช ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดโบราณ ปรากฏหลักฐานพบว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ไม่ปรากฏหลักฐานใดๆว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่ชื่อของวัดทำให้สันนิษฐานว่าคงเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระองค์ใดพระองค์หนึ่งทรงสร้างวัดนี้ จึงมีชื่อว่าวัดกษัตริย์ตา ซึ่งหมายความว่าเป็นวัดของพระมหากษัตริย์หรือวัดของพระเจ้าแผ่นดินสร้างนั่นเองล่ะครับ เดินทางไหว้พระกันต่อไปอีกห่างจากจุดเดิมไม่กี่กิโลละครับที่นี่ก็คือวัดท่าการ้อง เราก็มาทำบุญบางคนก็ไปไหว้พระกันบางคนชอบซื้อข้าวสารถวายวัดก็เอาเอาทำบุญกันตามสบายเลยล่ะจ้า แต่นี่ก็ถึงเวลาเที่ยงแล้วนะต้องหยุดพักรับประทานอาหารกันก่อนละสิครับ นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อไปอีกเติมพลังด้วยอาหารที่แพริมน้ำวัดท่าการ้อง อาหารก็มีให้เลือกมากมายเหลือเกินครับแม่จนบรรยายไม่ถูกแล้ว บรรยากาศก็ดีดีริมน้ำริมน้ำเย็นสบาย <laughs>
นี่นี่มื้อเที่ยงหรือมื้อเช้าหรือมื้ออะไรกันแน่เนี่ยมันเยอะขนาดเนี้ย
มื้อเที่ยงลุงชิน
เหรอ
โอ้โหอร่อยลุงชิน
อยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่วัดท่าการร้องค่ะ
เอาแล้วทำไมมันยบเย็บยบเย็บอย่างเงี้ยมัน
แพ อยู่บนแพไงลุงชินเนี่ยแพริมน้ำเลยนะคะ
เหรอ
อืม
แล้ว ทานอาหารแบบนี้อยู่บนแพ
ใช่ บรรยากาศดีมากอะไรก็อร่อย
มันมันมันสืบเนื่องจากวันเกิดใครเหรอ
ดู อ๋อไม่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 วันเกิดค่ะวันอยากจะกินค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่นี่นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดไม่ธรรมดานะคะไม่ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่ ที่สำคัญถูกมากยี่สิบบาทมีที่ไหนอะคะลุงชิน ยี่สิบบาทเนี่ย โอ้โห
ถามจริงๆที่มานั่งเนี่ย
ฮะ
เอาไปเก็บไว้กี่รอบแล้วเปลี่ยนโต๊ะกี่คนละ
ยังค่ะ ก็แค่สี่ห้าจานเองลุงชินนิดเดียวเองอะ
โอ้โห
อืมแค่นี้เอง หอยทอดขนมเบื้องยวน ปลาหมึก ยัดไส้ เตี๋ยวหลอด
โอ้โหนี่มันเหลือแต่วิญญาณแล้วทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืมนี่นี่นี่อันนี้ก็จะเหลือวิญญาณแล้วค่ะพี่มากินต่อมาพี่นั่งนั่งนั่งช่วยกันกินเร็ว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 
นั่ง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 
พี่มาช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
อิ่มแล้วอัน
พี่ก็คงกินไปเยอะแล้วสิเออ
เยอะแล้ว <laughs> ของมันไม่แพง
ถูกเนอะพี่เนอะอร่อยด้วย
ที่ไหนนะพี่ยุทธที่นี่ที่ไหนนะวัดท่ากาล้องเหรอ
วัดท่าการร้องค่ะ
จังหวัดอะไรอ่ะ
ที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โอ้ใกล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 ้
ใช่แล้วไกลมากขับรถมาจืดเดียวถึงเลยชั่วโมงกว่าๆนี่เรือเต็มเลยลุงชิน
ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว แล้วอาหารก็อร่อยทุกอย่าง
อาหารอร่อย
ไม่แพงด้วย
จริงๆอยากลงเรือนะพี่นะ
<laughs> เย็นเย็นดีนะ
นี่อยู่บนแพแล้วอยากลงเรือต่อ
มีเขามีเรือเช่า
ว่ายเป็นเหรอน้ำอ่ะ
ไม่เป็นค่ะนี่ไงคะว่าอย่างนี้ได้ค่ะ
อิ่มและช่วงบ่ายก็เดินทางต่อไปอีกสองวัด วัดแรกก็คือวัดวชิรธรรมารามตั้งอยู่ที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองล่ะครับพูดอย่างนี้หลายคนไม่ค่อยคุ้นหูแต่ถ้าบอกว่าวัดหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่แล้วก็อู้ยรู้จักกันทุกคนวัดนี้แหละครับที่จะพาไปวัดหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ละครับ อีกวัดที่พลาดไม่ได้สำหรับการเดินทางครั้งนี้ก็คือวัดอัมพวันหรือวัดหลวงพ่อจรัญนั่นเองล่ะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีเป็นวัดที่เป็นสถานปฏิบัติธรรมตั้งแต่สมัยหลวงพ่อจรัญท่านยังไม่ละสังขารธรรมปัจจุบันก็ยังคงยึดมั่นแนวทางของหลวงพ่อจรัญอย่างเคร่งครัดสาธุสาธุสาธุ
ออกจากสิงห์บุรี แต่นี่เราก็จะเข้ามาที่ลพบุรีกัน มาที่ลพบุรีญาติโยมก็คง นึกออกนะว่ายังไงก็ต้องมาที่วัดฝันน้ำพุ แต่ก่อนที่จะเข้ามาวัดฝันน้ำพุนี้เนี่ย เราก็จะไปพัก ค้างคืนไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมกันสถานที่แห่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ลพบุรี ก็คือที่พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ญาติโยมที่ติดตามรายการนี้ก็ ต้องเคยเห็นแล้วนะว่าเป็นอย่างไร เราจะได้สวดมนต์หน้าพระใหญ่ ซึ่ง ญาติโยม ถ้าได้ไปเห็นแล้วก็จะรู้สึก ปิติอิ่มเอิบใจ และที่สำคัญมากก็คือเป็นที่ที่ มี พระพุทธรูป แปดสิบเก้าปาง ที่หล่อด้วยโลหะ มีอายุยืนยาวเป็นพันปีได้ ซึ่งพุทธรูปแปดสิบเก้าปางนี้ก็มีที่มาที่สำคัญมากตรงนี้ที่หลวงพ่อ อยากให้พวกเราในชีวิตหนึ่งได้มีโอกาส พระพุทธรูปแปดสิบเก้าปางนั้น ชาวลพบุรีเราและคนไทย ทั้งประเทศก็ได้ช่วยกันสร้างขึ้นมาเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งนี่ก็ต้องย้อนกลับไปน่าจะไม่น้อยกว่า เจ็ดปีแปดปีญาติโยมที่เราเริ่มหล่อพระกันมา จนเสร็จสมบูรณ์ และก็ได้นำไปประดิษฐาน ที่พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมินี่เองนะ ถ้าพวกเราได้มีโอกาสไป สวดมนต์ที่นี่ ไปไหว้พระแปดสิบเก้าปางที่นี่ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ของเราในชีวิตเนี่ย เราสวดมนต์ เราปฏิบัติธรรมค้างคืนที่นั่นเช้ามาเนี่ยโอกาสดีของญาติโยม เพราะเป็นเช้าวันอาทิตย์ที่หลวงพ่อจะไปบิณฑบาตที่นั่น ญาติโยมก็จะได้ ทำบุญตักบาตรกันก็มีพระสงฆ์ เก้ารูปรวมหลวงพ่อด้วยสิบรูปหรืออาจจะมีมากกว่านั้นนะ อันนี้ก็เล่าให้ญาติโยมฟังเพราะเช้ามาก็ได้บุญ ไหว้พระเก้าวัดครบแล้วขึ้นรถเดินทางกลับ กลับถึงบ้านก็เย็นหน่อยอาจจะหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งก็อยู่ที่ว่าหมู่บ้านเราอยู่ตรงไหน ญาติโยมคงสนใจ แต่บางคนก็อาจจะ คิดว่าเออไม่ เราไปไม่ได้หรอกเราไม่มีสตังค์ ข่าวดีญาติโยม ทุกอย่างไม่เก็บค่าใช้จ่ายตั้งแต่ญาติโยมขึ้นรถนะ การเดินทาง ฟรี อาหารทุกมื้อฟรีน้ำดื่มทุกขวดฟรี แถมยังมีขนมนะ มีขนม กบเคี้ยวให้นะ ของว่างทานกันได้ มีน้ำบริการตลอด เส้นทาง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายญาติโยม แต่ญาติโยมก็คงจะอาจจะ สงสัยนะ นะ ว่าเราไปเอา เงินเอาทุนมาจากไหนนะถึงได้ทำอย่างนี้ได้ อีกด้านหนึ่งญาติโยมนะมีคนที่เขา มีเมตตา ช่วยกัน สนับสนุนโครงการนี้ญาติโยม และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาหลวงพ่อไปเทศที่ไหนเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นที่อนุสาวรีย์เนี่ย ทุกวันพุธเนี่ยหลวงพ่อเทศญาติโยมก็จะทำบุญ ทำบุญกันค่อนข้างมากเลยแหละญาติโยม เวลาหลวงพ่อไปตามหมู่บ้านก็จะนอกจากจะมีคนถวายปัจจัยการเทศแล้วก็ยังมีทอดผ้าป่ากันอีก ทุกหมู่บ้าน หลวงพ่อก็ได้นำทุนตรงนี้แหละมาเป็น ค่าใช้จ่ายดูแลญาติโยมตั้งแต่ขึ้นรถจนกระทั่งส่งถึงกลับบ้าน ญาติโยมไม่ต้องไม่ต้องกังวลใจว่าจะมาเป็นภาระวัดพระบาทน้ำพุ หลวงพ่อมีกำลังมีลูกศิษย์ลูกหาที่ช่วยกันในเรื่องนี้
อะอะไร อะไรลุงชินเออ
พี่นุช มาได้ไงมาได้ยังไงมาไหว้พระไหว้พระได้ไงมาไง
ก็ ทำไมจะมาไม่ได้ก็หลวงพ่ออนุญาตให้มาแล้วมาได้อีกไงลุงชิน
ทำไม หลวงพ่อบอกว่าใครมาแล้วมาได้อีก
ใช่
พี่นุชก็เลยตามมา
ตามมาสิโอ้โหลุงชิน
โอ้ยเลขโทรเลขทำไงเนี่ยส่งไปใครจะรับก็ไม่รู้นะ
สมน้ำหน้าเออไม่มีใครรับฮะ
พี่นุชที่นี่ที่ไหน
ฮะ ที่นี่วัดพระบาทน้ำพุโอสิลุงชิน
วัดที่เท่าไหร่ละวัดที่เท่าไหร่สวยสวยสวย
สวยไหมสวยไหมวัดที่แปดแล้ว
วัดที่แปดวัดพระบาทน้ำพุโอ้โห
ดู ดูท่าทางลุงชินเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยดิเลิกเถอะไม่เอาแล้วนะกลับแล้วนะ
เฮ้ย ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องไปให้ครบเก้าวัด
อุ้ยท่านผู้ชมครับเชื่อลุงชินลุงชินคนจีนดูหน้าตาดิโอ้เลขแปดเลขมงคล
โอ้ยลุงชิน
พอแล้วไหว้พระแปดวัดพอแล้ว
นี่ต้องไปให้ครบเก้าวัดแล้ววัดที่เก้านะคือวัดตะโกค่ะท่านผู้ชม
วัดตะโก อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช่ไหม
ใช่ ใช่
วัดหลวงพ่อรวยไปกราบสังขารธรรมหลวงพ่อรวย
เอ อไม่ไปใช่ไหม
รถอยู่ไหนตรงนู้นใช่ไหมไปแล้ว
เอ้าลุงชินโอ้ยลุงชินเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะวันนี้รายการหมดเวลาแล้วเราต้องลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
พี ดับเบิลยู.